พี่โจถามคำถาม buffalo มากๆเลยทำไมคุณต้องตั้งตนเป็นศัตรูกัน คุณร่วมมือกันไม่ได้เหรอ
จริงๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าจริงๆ
อืม
ก็สามารถเป็นคู่ค้า และร่วมกันพัฒนาคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จีนพูดมาตลอด10ปีได้คือเขาจะพูดตลอดว่าเฮ้ยมันมี
ใช่
win-win situation ได้นะมันไม่ใช่แบบ zero sum แบบว่าต้องมีคนแพ้คนหนึ่งคนชนะคนหนึ่งเท่านั้นจีนจะพูดเรื่องนี้มาตลอดคือผมเนี่ยทำข่าวมาตลอดเนี่ยจะรู้เลยว่าจีนเนี่ยพูดเรื่องนี้มาตลอดว่าคือจีนเขาพยายามส่งสัญญาณว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งต้องแพ้คนหนึ่งต้องชนะแต่มันสามารถร่วมมือกันได้
ใช่ อืม
แล้วก็จีนพยายามพูดนะครับบอกว่า มันไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งมากำหนดกติกาโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรกำหนดกติกาโลกร่วมกันโดยมีหลายกลุ่มหลายก้อนในภาษาอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพหุภาคีจีนเชื่อในพหุภาคีครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมองเป็นแบบ ทวิภาคีหรือเอกภาคีคือฉันเป็นคนกำหนดแล้วฉันจะดิวกับเฉพาะคนที่เข้ามาหาฉันเท่านั้นแต่จีนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันจะต้องตกลงร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อให้เกิด
อืม
การคานอำนาจกันการคานอำนาจกันหลายฝ่ายไม่ได้เกิดว่าขั้วมหาอำนาจมีขั้วใดขั้วหนึ่งเท่านั้นแล้วอย่างเงี้ยโลกมันจะ check and balance อะถ้ามันเป็นประชาธิปไตยมันก็คือ check and balance อะคือไม่มีใครใหญ่ที่สุด
มีระบบตรวจสอบถ่วงดุล
ให้ทุกคนแบ่งอำนาจกันไป
อืม
แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าใครจะต้องชนะแล้วอีกคนหนึ่งต้องแพ้อย่างเงี้ยโลกมันก็จะ ยื้อกันไปยื้อกันมาแต่ว่ามันก็ไปได้แล้วก็ไม่ขัดแย้งรุนแรงกันเกินไป
แล้วทำไมสหรัฐไม่ยอม
อย่างเงี้ยครับจีน อ๋อแน่นอนครับมนุษย์ครับอันนี้คือก็ตามพฤติกรรมของมนุษย์เลยครับคนที่มีอำนาจก็ย่อมไม่ยอมถูกไหมครับ
ไม่
คนที่มีอำนาจก็ย่อมไม่ยอม
แต่มันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันได
ตัวเองก็จะสูญเสียความเป็นผู้นำโลก
้
ก็มนุษย์นะครับพี่โจเนี่ยความเป็นจริงมันคือมนุษย์ <laughs> มนุษย์เป็นกันอย่างนี้แหละครับ <laughs> แล้วก็เป็นกันมาตลอดหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่เรามีหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์อาณาจักรต่างๆผู้นำอาณาจักรมันก็ บางช่วงอาจจะดีหน่อยอาจจะมีผู้นำที่บอกว่าเอ้ยเรายอมเราอยู่กันเป็นมิตรได้แต่ว่ามันก็จะมีคนที่บอกว่าเอ้ยเราไม่ยอมเพราะว่าเนื่องจากเราเคยเป็นใหญ่มาก่อน
อืม
ใครที่